สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกครับ Fortuner 2.7 เบนซินนะครับโดนแฟนว่านะฮะ กินท่อเหม็นนะครับ ไม่ไหว แล้วไฟโชว์ด้วย เราก็ดูเป็นที่ close catalytic นะครับ ที่เหลือเราก็ close ปิด เอ้ยไม่ใช่เราเปลี่ยน cat แล้วก็เดี๋ยวเคลียร์ close ให้นะครับ จริงๆ รุ่นนี้มี cat 2ลูกนะครับ แต่ว่าวันนี้เปลี่ยนไปลูกหนึ่งก่อนเนื่องประมาณที่ว่าใช้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาค่อยมาเปลี่ยนอีกลูกหนึ่งนะ cat เราตัวนี้ตัวใหม่นะ ผมบอกเลยว่าเป็นเกรด Euro 5 แล้วครับ กรองกลิ่นได้แบบดีมากๆนะฮะ แล้วก็ใช้ได้นานนะครับ รับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับ เกรดลงมาจากศูนย์ราคาไม่แพงเลยครับ จบเรื่องไฟโชว์เรื่องกลิ่นเหม็นพอใส่ cat เข้าไปสำหรับรถบ้านนะ ต้องบอกว่ารถบ้านไม่ใช่รถแข่งนะ ขับดีครับ อัตราเร่งดี เพราะว่าตีนต้นหรือกลางเวลาจุ่มคันเร่งมันจะเจอขับสนุกดีครับ แล้วก็กลิ่นไม่เข้าห้องโดยสารหรือเวลาถอยรถเข้าวงเข้าบ้านเนี่ยกลิ่นก็ไม่เหม็นด้วยนะฮะ จบปัญหาเรื่อง cat ทุกอย่างเลยราคาเบาๆ สนใจมาที่อาร์ทท่อซิ่งครับ จบทุกรุ่นแน่นอนเราใส่กันทุกวันนะครับขอบคุณครับ